สวัสดีครับอ้ายรันพันเมืองนะครับมาพร้อมกับสาระดีๆเพื่อพี่น้องคนไทยทั่วประเทศเช่นเคยนะครับวันนี้และเมื่อกี้นี่เองนะครับทาง Facebook สถานีข่าวกระทรวงการคลังได้มีการแจ้งเกี่ยวกับธกส.พร้อมเติม 10,000 ล้านบาทเพื่อเป็นการเสริมสภาพคล่องให้กับพี่น้องเกษตรกรผ่านสินเชื่อสู้ภัยโควิด -19 ซึ่งทางธกส.ได้มีการขยายระยะเวลาการขอสินเชื่อสู้ภัยโควิด -19 เพื่อเป็นการเพิ่มสภาพคล่องและก็ป้องกันการก่อหนี้นอกระบบให้กับพี่น้องเกษตรกรรายย่อย รวมถึงลูกจ้างภาคการเกษตรรายละไม่เกิน 10,000 บาทโดยไม่ต้องใช้หลักประกันอัตราดอกเบี้ยคงที่ร้อยละ 0.35 ต่อเดือน ส่งชำระคืน 3 ปีปลอดชำระต้นเงินและก็ดอกเบี้ยในช่วงของ 6 เดือนแรกวงเงินรวมอยู่ที่ 10,000 ล้านบาทเพื่อเป็นการลดผลกระทบจากการแพร่เชื้อนะครับผู้ที่สนใจแล้วก็พี่น้องเกษตรกรสามารถที่จะแจ้งความประสงค์ผ่านทาง LINE Official BAAC Family ได้ตั้งแต่บัดนี้ถึงวันที่ 30 กันยายน 2565 นะครับข้อมูลล่าสุดตอนนี้ทางผู้จัดการธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรหรือว่าทางธกส.นายธนารัตน์งามวลัยรัตน์ได้มีการเปิดเผยว่าจากมติคณะรัฐมนตรีว่าครม.เมื่อวันที่ 4 มกราคม 2565 ได้มีการเห็นชอบให้ทางธกส.ได้มีการขยายระยะเวลาในเรื่องของการดำเนินโครงการสินเชื่อสู้ภัยโควิด -19 จากเดิมที่มีการสิ้นสุดโครงการไปแล้วนะครับโดยมีการขยายระยะเวลาไปจนถึงวันที่ 30 กันยายน 2565 เพื่อเป็นการช่วยเหลือและก็แบ่งเบาภาระให้กับพี่น้องเกษตรกรลูกจ้างภาคการเกษตรที่ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด -19 ให้มีสภาพคล่องในการใช้จ่ายในชีวิตประจำวันรวมถึงเป็นการป้องกันการก่อหนี้นอกระบบที่คิดอัตราดอกเบี้ยไม่เป็นธรรมซึ่งมีวงเงินกู้รายละไม่เกิน 10,000 บาทไม่ต้องใช้หลักประกันอัตราดอกเบี้ยคงที่ร้อยละ 0.35 ต่อเดือนปลอดชำระคืนต้นเงินและก็ดอกเบี้ยใน 6 เดือนแรกระยะเวลาการชำระคืนไม่เกิน 3 ปีซึ่งก็มีวงเงินรวมอยู่ที่ 10,000 ล้านบาทและทั้งนี้ในช่วงที่ผ่านมารัฐบาลก็มีนโยบายในการช่วยเหลือพี่น้องประชาชนด้วยการออกมาตรการต่างๆมาสนับสนุนซึ่งธกส.ก็ถือว่าเป็นนกลไกหนึ่งในการขับเคลื่อนนโยบายต่างๆของทางรัฐบาลไปยังพี่น้องประชาชนไม่ว่าจะเป็นการโอนเงินช่วยเหลือตามโครงการบัตรคนจนหรือว่าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐการโอนเงินประกันรายได้เพื่อเศรษฐกิจหลักการประกันภัยพืชผลแล้วก็การเติมเงินทุนอัตราดอกเบี้ยต่ำเพื่อให้พี่น้องเกษตรกรนำไปลงทุนประกอบอาชีพและก็เสริมสภาพคล่องในการใช้จ่ายซึ่งในส่วนของสินเชื่อสู้ภัยโควิด -19 วันนี้นะครับทางธกส.ได้มีการสนับสนุนสินเชื่อให้กับพี่น้องเกษตรกรไปแล้วกว่า 9,391 ล้านบาท นอกจากนี้เพื่อเป็นการลดการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด -19 แล้วก็เว้นระยะห่างทางสังคมตามมาตรการของกระทรวงสาธารณสุข พี่น้องเกษตรกรและก็ผู้ที่สนใจนะครับ สามารถที่จะแจ้งความประสงค์ในการขอสินเชื่อสู้ภัยโควิด -19 ผ่านทาง Line Official BAAC Family แล้วก็สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมที่ทางธกสทุกสาขาทั่วประเทศ หรือว่าเบอร์โทร call center 025550555 ได้ตั้งแต่บัดนี้จนถึงวันที่ 30 กันยายน 2565 นะครับ นี่ก็เป็นข้อมูลล่าสุดจากทางธกสซึ่งได้มีการประกาศแล้วนะครับ ซึ่งพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรรวมถึงพี่น้องประชาชนก็สามารถที่จะเข้าไปอ่านข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ทาง Facebook สถานีข่าวกระทรวงการคลังได้นะครับก็ต้องกราบขอบพระคุณข้อมูลดีๆที่ได้แจ้งเรื่องนี้ให้กับพี่น้องเกษตรกรทั่วประเทศได้รับทราบกัน ก็หวังว่าคลิปนี้คงจะเป็นประโยชน์กับทุกท่านนะครับ ชื่นชอบคลิปนี้อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปดีๆมีประโยชน์ต่อไปวันนี้สวัสดีครับ